มึงรู้ใช่ไหมมึงต้องทำอะไรอ่ะ
ถ้าวันนี้มึงจะถอดอะ กูรับหน้าให้มึงเอง
วันนี้มาเจอพี่ๆนะครับ แล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มพี่ๆก็ happy แล้วครับพาพาความสุขเข้ามาให้พี่ยิ้มได้ผม happy มากแล้วครับ
มันมีวันพรุ่งนี้เสมอพี่ แล้วก็การเอาตัวรอดของเราเนี่ย เราเปลี่ยนแปลงได้เสมออยู่แล้วครับแล้วก็เชื่อว่าพวกพี่ๆก็เป็นคนกล้าอยู่แล้ว ก็กล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองไปในทิศทางที่ดีครับผม
เบียร์คลองเตยลักษณะนิสัยเวลาเล่นในบทเป็นยังไง จิกโกทำยังไงจิกโกทำไงจิกโกทำไง นี่ขอบคุณมากครับ หน่อย พี่ครับพี่ตะโกนไอ้เผือกใส่หน้าผมทีหนึ่งนะ อีเผือก ขอบคุณครับ
กับผมเป็นตัวแทนเพื่อนๆผู้ต้องขังภายในทัณฑสถานวัยหนุ่มพระนครศรีอยุธยา มาขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาสร้างแรงบันดาลใจแก่ผู้ต้องขังภายในทัณฑสถาน ก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหารบริษัทฉายแสงแอดเวนเจอร์ผู้วางแผนการตลาดและจัดจำหน่ายภาพยนตร์วัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ ค่ายเนรมิตหนังฟิล์ม ทีมงานนักแสดงนักดนตรีทุกท่านที่ไม่ทอดทิ้งคนต้องราชทัณฑ์อย่างพวกผม ขอบคุณที่มามอบความสุขมาเป็นกำลังใจมาปลุกพลังด้านบวกในชีวิต สุดท้ายนี้กับผมและเพื่อนๆขอให้ทีมงานทุกท่านประสบ แต่ความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้ภาพยนตร์วัยหนุ่ม สองห้าสี่สี่ มีรายได้ทะลุร้อยล้าน แล้วมาสร้างความสุขให้กับพวกผมอีกนะครับ